คนนี้ก็เป็นคนที่ผมเชียร์ตอนที่เขาประกวด เดอะสตาร์เหมือนกันนะฮะ เป็นคนที่มีความฝันแล้วก็มุ่งมั่นมากนะฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ท่านต่อไปนะฮะ น้องแอมครับผม อย่าสลับกันนะพี่ ของผมอีกอันหนึ่งนะ โอเค ท้ายที่สุดครับ น้องแคนครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณป้าอืดนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมต้องไปส่งไหมครับ ไปส่งไหม <laughs> อ๋อยังอยู่เหรอครับป้าอืดอยู่นะฮะยังอยู่นะครับป้าอืดยังอยู่ก่อนนะครับลำดับต่อไปนะฮะตอนนี้ผมขอเรียนเชิญนะครับ คุณอรุณเทงนะครับ บริษัท Royal Paragon Enterprise จำกัดนะฮะผู้บริหารศูนย์การประชุม และแสดงนิทรรศการ Royal Paragon ในฮอลล์นะครับ มอบช่อดอกไม้ให้ตัวแทนจากคลื่นลูกใหม่สุนทราภรณ์ครับ เชิญตัวแทนนะครับอ่า